But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะวันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพปลซองเดิม หลวงพ่อฤาษีลิงดำร่วมปลุกเสกพิธีใหญ่เข้มขลังมาก น่าบูชาสุดๆ ราคาเบามากนะคะ ที่สำคัญนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เหรียญเดิมๆยังอยู่ในซองเดิมๆนะคะ ไม่ได้ใช้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะ เหรียญสวยมากนะคะ เหรียญยังอยู่ในซองเดิมๆเลยนะคะ โดยปกติแล้วเราก็จะเจอแบบเหรียญที่อยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะมีการใช้มาบ้างนะคะ แต่เหรียญนี้ไม่ได้ใช้เลยนะคะ เดิมๆค่ะด้านหลังก็สวยนะคะ พปลสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างซองเดิมสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะเก็บเยอะๆก็จัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงมงคลเกษมเนื้อลายฝังตะกรุดด้านหน้า รุ่นมงคลเกษม สี่สาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังหนู สิบสอง นักษัตร หลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง อธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างเข้มขลัง องค์นี้ก็สวยนะคะ ไม่ค่อยจะเจอนะคะ เนื้อลาย เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ของหลวงพ่อเกษมนะคะ แต่จะเป็นเนื้อลายนะคะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้หลังหนูนะคะ หลังนักษัตร สำหรับพระผงเนื้อลายหลวงพ่อเกษมสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะสวยเดิมเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จองค์ปฐมหลังหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนื้อผงวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีสภาพสวยมากราคาเบาๆนะคะ สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยเดิมเลยค่ะ ไม่ค่อยจะเจอนะคะสีนี้ สำหรับสมเด็จองค์ปฐมหลังหลวงพ่อฤาษีลิงดำสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นปิดตาพังพระการหลังพระธาตุนครศรีธรรมราชเนื้อโลหะกะไหล่ทองลงยาไม่ทราบที่สภาพสวย สวยมากนะคะที่สำคัญราคาเบาๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะจะเก็บก็ดีจะใช้ก็ดีค่ะพระสวยๆน่าเก็บน่าใช้นะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สำหรับเหรียญสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจก็จัดไปเลยค่ะสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญรูปเหมือนเนื้อนวะโลหะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีแพรแปดเก้าปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกสภาพสวยดูง่ายน่าบูชามากเลยนะคะ นี่ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยเดิมนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อแพรนะคะ น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะและวัตถุมงคลของท่านนะคะสวยทุกรุ่นค่ะเดิมๆค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับหลวงพ่อแพรองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะเบาๆเลยนะคะกับความสวยคุ้มค่าจริงๆแค่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตพระแก้วหลังบรรจุผงปั๊มยันห้า สภาพสวยเดิมไม่ทราบที่นะคะ สวยนะคะองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ด้านหลังนะคะ สำหรับล็อกเก็ตพระแก้วสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นฤาษีเนื้อดินหลังยันอุเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะนี่ก็จะเก่าไม่รู้ที่นะคะบางทีเหมาติดมาเราก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นที่ไหนนะคะแต่ถ้าด้านใดรู้ที่ก็จัดไปเลยนะคะเพราะว่าราคาไม่แพงอยู่แล้วนะคะ เดิมๆค่ะ พระมีเยอะมีหลายวัดนะคะไม่มีใครรู้ที่หมดนะคะถ้าท่านใดรู้ที่ก็จัดไปเลยนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อดินสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเก่ามากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระใบโพหลวงพ่อลีวัดอโศการามสภาพใช้มาบ้างนะคะ สภาพใช้แต่ก็ยังสวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะสภาพใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ยังสวยนะคะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อลีนะคะวัดอโศการาม สำหรับพระใบโพหลวงพ่อลีเดิมๆใช้มาบ้างก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะพระเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงแพรสี่พันหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยราคาเบาๆเลยนะคะสวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อแพรนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากเลยนะคะวัตถุมงคลก็สวยทุกรุ่นน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นเลยค่ะ สวยสมบูรณ์นะคะสำหรับแพรสี่พันองค์นี้ สำหรับสมเด็จแพรสี่พันสวยๆเดิมๆหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทององค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะกับราคาเบาๆสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระนอนเนื้อผงสภาพสวยมากไม่ทราบที่นะคะ แต่ก็ราคาไม่แพงนะคะเบาๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะเป็นเนื้อผงนะคะแต่สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ สวยเดิมๆค่ะ ด้านหลังก็ไม่มีสัญลักษณ์บอกนะคะว่าเป็นที่ไหนนะคะ ถ้าท่านใดรู้หรือชอบก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆสำหรับพระเนื้อผงพิมพ์พระนอนองค์นี้สวยๆเดิมๆก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะบอกแล้วราคาเบาๆค่ะถ้าใครรู้ที่ก็จัดไปเลยค่ะกับราคาเบาๆสองร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกีบบัวเนื้อเมฆพัดหลังยันไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์นะคะเดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เนื้อเมฆพัดนะคะ สวยเดิมค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมียันอักขระนะคะเห็นไหมคะ สำหรับพระเนื้อเมฆพัดพิมพ์กลีบบัวเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับพระเก่าๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระงบน้ำอ้อยเนื้อชินตะกั่วเก่าไม่ทราบที่นะคะ พระเหมามาส่วนมากนะคะก็จะไม่ทราบที่แบบนี้นะคะแต่เราก็คิดราคาเบาๆนะคะไม่แรงค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะไม่ทราบที่นะคะเก่านะคะ สำหรับพระงบน้ำอ้อยชินตะกั่วเก่าไม่ทราบที่เดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะแพงไม่ขายนะคะขายเบาๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนื้อทองเหลืองกระไหลทองสวยมาก ปลุกเสกดีพิธีใหญ่น่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยนะคะสำหรับรูปหล่อนะคะ สีทองสวยค่ะ กระไหล่เต็มนะคะ ด้านฐานก็จะตอกหมายเลขแล้วก็โค้ดนะคะ สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าใช้มากเลยนะคะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อแช่มสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังแผ่นทองแดงปั๊มยันตอกโค้ดที่รูปหลวงพ่อกวยเลี่ยมพลาสติกเดิมๆจากวัดน่าบูชามากเลยนะคะ องค์นี้ก็จะสวยเดิมๆนะคะจากวัดเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยเดิมเลยนะคะนี่ก็จะเดิมๆจากวัดเลยนะคะแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองแดงปั๊มยันนะคะ สวยนะคะสวยเดิมค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะ หลวงพ่อกวยนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากเลยนะคะวัตถุมงคลก็น่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะสำหรับภาพหลวงพ่อกวยสวยๆเดิมๆบานนี้นะคะก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วเก่ามากเก่าไม่ทราบที่แต่ราคาเบาๆนะคะ เดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะเก่ามากเลยนะคะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่หรือชอบก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะ ด้านหลังนะคะ เก่ามากเลยนะคะ สำหรับพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วเก่าๆไม่ทราบที่องค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะเห็นไหมคะราคาเบาๆค่ะกับความเก่านะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็มาถึงพระปิดตาอีกแล้วนะคะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมหลังยันเก่าไม่ทราบที่ราคาเบาๆนะคะ เห็นไหมคะสวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยนะคะพระปิดตาเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะคะสวยเดิมค่ะแต่ว่าเก่าไม่ทราบที่นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ น่ารักมากเลยนะคะสำหรับพระปิดตาองค์เล็กๆแบบนี้ น่าเก็บน่าใช้นะคะสำหรับพระปิดตาสวยๆเดิมๆเก่าไม่ทราบที่ สำหรับพระปิดตาเนื้อทองผสมหลังยันเดิมๆเก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงของขวัญหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลพิมพ์พระรอดปลุกเสกดีกล่องเดิมสภาพสวยน่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะ สวยเดิมนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยน่ารักมากเลยนะคะสำหรับหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะคะ หลวงปู่ทวดน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากเลยนะคะ สวยมากค่ะสวยเดิมๆค่ะ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะมีชื่อวัดนะคะวัดห้วยมงคลนะคะ สำหรับพระผงหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลพร้อมกล่องเดิมๆสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะราคาเบามากเลยนะคะสองร้อยก็เก็บได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนพายกุมารมหาโชคมหาเศรษฐี วัดลาดย่าแพรกจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระมหาสุรศักดิ์ปลุกเสกเดี่ยวกล่องเดิมสภาพสวยราคาเบาๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะสวยมากเลยค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะ พระไม่ได้ใช้นะคะได้มายังไงก็อยู่ในกล่องเดิมๆแบบนั้นเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะของสวยๆแบบนี้ พระขุนแผนก็มีเสน่ห์นะคะพุทธคุณสูงนะคะ ป้องกันภัยอันตรายได้นะคะสำหรับขุนแผนนะคะอยู่ยงคงกระพันน่าใช้มากเลยนะคะสำหรับพระขุนแผนสำหรับพระขุนแผนพายกุมารสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับของสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์รุ่นเพชรน้ำเอก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลัง กล่องเดิม เหรียญสวยซองเดิมจากวัด น่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ ซองเดิมๆจากวัดนะคะ เห็นไหมคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดนะคะ สวยทุกรุ่นนะคะน่าเก็บน่าใช้ค่ะ สวยเดิมๆเลยค่ะ เหรียญนี้ก็สวยมากเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ เห็นไหมคะ ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะ สวยเดิมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดสวยๆเดิมๆ พร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะ คุ้มค่ากับความสวยมากเลยนะคะ กับราคาเบาๆ สองร้อยห้าสิบ น่าเก็บน่าสะสมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นปลัดขิกพญาเท้าเอวไม้เขยตายหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานกรุงเทพดูง่ายหายากพบเจอน้อยนะคะ น่าบูชามากเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ เก่าสวยนะคะ ไม่ค่อยจะเจอนะคะ อันนี้ก็จะตัวใหญ่หน่อยนะคะสำหรับปลัดขิกหลวงปู่เมฆนะคะ น่าใช้มากเลยนะคะ สำหรับปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน สวยๆเดิมๆ ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะ เดิมๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระกล่องพระชุดนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงวัดชัยโย รุ่นเสาห้า อภิมหาเศรษฐี จังหวัดอ่างทอง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปลุกเสกพิธีใหญ่เข้มขลังมาก น่าบูชา ครบชุดนะคะ สามองค์กล่องเดิมค่ะ คุ้มมากเลยนะคะ ชุดนี้มีถึงสามองค์นะคะ กับกล่องเดิมๆ แล้วก็ราคาเบาๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นสมเด็จทั้งสามองค์เลยนะคะ สวยเดิมค่ะ องค์เล็กนะคะ องค์เล็กก็สวยสมบูรณ์นะคะ น่าเก็บน่าใช้นะคะ ขึ้นชื่อว่าสมเด็จนะคะ น่าใช้ทุกองค์ทุกรุ่นนะคะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สวยเดิมเลยนะคะ สวยทั้งชุดเลยนะคะสำหรับพระผงสมเด็จวัดชโยนะคะ สำหรับพระสมเด็จเนื้อผงวัดชโยรุ่นเสาห้าครบชุดพร้อมกล่องเดิมหนึ่งชุดมีสามองค์ หนึ่งชุดสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมชุดนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ กล่องเดิมๆหนึ่งชุดได้สามองค์แค่สามร้อยค่ะค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes.